สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ 안녕하세요 여러분นะคะ วันนี้นะคะพายก็มีเรื่องคำว่าจึมมาสอนกันนั่นเองพายคิดว่าคำว่าจึมเนี่ยเคยแบบน่าจะเคยผ่านหูกันมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ แต่บางคนก็จะแบบแล้วจึมอะรู้แล้วนะว่ามันแปลว่าอะไรอะแต่พอเราจะแต่งประโยคพูดออกไปแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะวางไว้ตรงไหนใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยพายก็เลยเอาเรื่องจึมเรื่องนี้ค่ะมาสอนกันเนาะหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะ ถ้างั้นก็เราไปเรียนกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะพายจะต้องขอโทษนิดนึงว่าเพราะว่าช่วงนี้พายเหมือนสอนมากแล้วใช้เสียงเยอะค่ะ มันก็เลยมีอาการไอนะคะฉะนั้นถ้ามีอาการไอหรืออะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าพายต้องอมลูกอมไว้ตลอดเลยอะค่ะอ่ะมาดูกันดูคำนี้กันนะคะคำนี้เนี่ยก่อนอื่นต้องมารู้จักก่อนว่ามันอ่านยังไงเนาะเพราะว่าเผื่อใครเพิ่งเคยเรียนมานะคะคำนี้อ่าตัวนี้เป็นตัวซังนะคะ มันจะออกเสียงเป็นเสียงจอจาน อันนี้คือสระอึแล้วก็ตัวสะกดนะคะ คือตัวมีอึมคือตัวมอม้านั่นเอง ฉะนั้นคำนี้เลยอ่านว่าจึมนั่นเองนะคะ จึม จึม อ่าโอเคนะจึมนะคะ คราวนี้เราไปดูกันว่ามันแปลว่าอะไร น่าจะเห็นจากสไลด์แล้วใช่ไหมคะ อ่าจึมตรงนี้นะคะ มีความหมายว่าประมาณ ก็คือเราใช้ในการบอกว่าเราประมาณนะคะ คือมันไม่แน่ใจนะว่ามันเท่าไหร่แบบเป๊ะๆอ่ะ แต่ว่าประมาณมันออกมานะคะ ก็ใช้จึมเข้าไปพูดได้เลย ตรงนี้ดูการวางนิดนึงก็จะมีคำนามวางไว้ข้างหน้านะคะ ที่เราจะประมาณว่ามันเท่าไหร่นั่นแหละ แล้วเราก็ใส่จึมเข้าไปต่อท้ายเลย ใส่จึมแบบติดเข้าไปเลยนะคะ อ่ะมาดูกัน ตรงนี้พายบอกว่าประมาณสามโมงนะคะ ประมาณตรงนี้เราใช้คำว่าจึม ส่วนสามโมงตรงนี้คือคำนามตรงนี้แหละ ที่เราจะต้องไว้ข้างหน้า ฉะนั้นพอเราเปลี่ยนเป็นโครงสร้างประโยคภาษาเกาหลีอะค่ะ ก็จะเป็นเซชี เซตรงนี้นะคะ เซตรงนี้แปลว่าสาม ชีตรงนี้แปลว่าโมงนะคะ เซชีสามโมงนั่นเองเราจะบอกว่าประมาณสามโมงนะคะ ใส่จึมเข้าไปเลย เซชีจึม ประมาณสามโมง ต่อไปนะคะ เราจะบอกว่าประมาณ สามพัน วอน อ่ะ ประมาณตรงนี้ค่ะ เราใช้จึม ส่วน สามพัน วอน ตรงนี้ก็เป็นคำนามที่เราต้องเอามาวางไว้ข้างหน้านั่นเองนะคะ ก็เป็นซัมชอนวอนจึม อ่ะ ซัมชอนวอน ตรงนี้ สามพัน วอน นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่จึมเข้าไป เสร็จแล้วเห็นไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคราวนี้เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะคะ มาฝึกการใส่จึมเข้าไปกัน เขาบอกว่าประมาณบ่ายโมงนะคะ ประมาณตรงนี้คือจึมนั่นเอง บ่ายโมงตรงนี้ก็คือคำนามที่เราต้องวางไว้ข้างหน้าจึมนะคะ อ่ะ บ่ายหนึ่งโมงกันดีกว่าค่ะ บ่ายหนึ่งโมง เพื่อให้เราไม่สับสนใช่ไหม เราใส่คำว่าโอฮูเข้าไปนิดนึงนะคะ โอฮู หนึ่งโมงค่ะ ฮันชี อ่า ฮันชี ฮันชี แล้วก็ใส่จึมเข้าไปเลย เสร็จแล้วค่ะ โอฮูฮันชิจึม ประมาณบ่ายหนึ่งโมง ต่อไปนะคะ ประมาณตรงนี้ใส่จึมใช่ไหม แล้วก็พันวอนนะคะ ก็เป็นตัวคำนามที่ไว้ข้างหน้านั่นเอง อ่ะ เราเอาพันวอนมาเลยนะคะ พันวอนก็คือ ช่อนวอนนั่นเอง อ่า ช่อนวอนแล้วเราก็ใส่จึมต่อท้ายเข้าไปเลย ช่อนวอนจึมนะคะ ก็คือหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน วอน ต่อไปนะคะ ประมาณสี่ตัว อ่า ประมาณตรงนี้ก็คือจึมนั่นแหละ สี่ตัวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวคำนามที่เราจะวางไว้หน้าจึม อ่ะ สี่ตัวมาก่อนเลยค่ะ สี่ในที่นี้เราใช้คำว่าเนนะคะ ไม่ใช้เน็ตนะ เพราะว่ามีคำว่าตัวค่ะ ลักษณะนามอยู่ ก็เป็นเนนะคะ แล้วก็คำว่าตัวคือคำว่ามาลีนั่นเอง มาลีคือตัวนะคะ แล้วเราก็ใส่คำว่าจึมลงไปเลย อ่า นี้มาลีจึม ก็คือประมาณสี่ตัว ต่อไปนะคะ ประมาณสองเดือน อ่า ประมาณตรงนี้ก็คือจึมนะคะ สองเดือนตรงนี้ก็เป็นตัวคำนามที่เราจะวางไว้ข้างหน้าจึม อ่า สองเดือนนะคะ ตรงนี้พายขอใช้คำว่าเดือนตรงนี้พายขอใช้คำว่าไทยนั่นเองนะคะ อ่า พายก็บอกว่า ทูไท จึม อ่า ใส่จึมลงท้ายค่ะ แค่นี้เลยยากไหม ไม่ยากใช่ไหมคะ ใส่แค่นี้เลยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้ามันอยู่ในรูปแบบประโยคเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ เราต้องมารู้กันนิดนึง จะได้ฝึกแปลไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ถ้างั้นก็เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คราวนี้นะคะ เราก็มาดูที่มันเป็นประโยคกันว่าเวลาที่มันอยู่ในประโยคเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อ่ะ มาดูกัน ประโยคแรกนะคะ บอกว่า 학교에서 집까지 버스로 삼십 분쯤 걸어요 อ่ะ ดูกันนะคะ ตรงนี้ 학교 นะคะ คือโรงเรียน เอซอ ตรงนี้ จะแปลว่าจากแล้วนะคะ 학교에서 จากโรงเรียนเนี่ยนะ ชิปกาจี จนถึงบ้าน จนถึงบ้านนะคะ ตรงนี้คำว่ากาจีเนี่ยแปลว่าจนถึง บอสโร โดยรถบัสเนี่ย โดยรถเมล์ โดยรถบัสนะ สามสิบบุน สามสิบบุนจึมขอรอย สามสิบบุน อ่า คือ สามสิบ นาทีนั่นเองนะคะ บุญคือนาที จึมตรงนี้คือประมาณนั่นเองค่ะ เห็นไหม ก็เราไม่มั่นใจหรอกว่ามันจะ สามสิบ นาทีเป๊ะๆไหม แต่เราก็บอกว่าเออ มันประมาณ สามสิบ นาทีนะ ก็เป็น สามสิบ บุญจึมขอรอย คอรอยโยตรงนี้นะคะ แปลว่าใช้เวลานั่นเอง จากโรงเรียนถึงบ้านเนี่ยนะ บอสโร โดยรถบัสแล้วเนี่ย สามสิบ บุญจึมขอรอย ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ต่อไปตรงนี้เป็นแถวาสั้นๆเนาะ กากนาพูดกันนะคะ กาพูดขึ้นมาก่อนว่า ฮันกุเกออนเจวัสซอย อ่ะ มาดูกัน ฮันกุเก เกาหลีนั่นเองนะคะ อ่ะ ที่เกาหลีเนี่ยนะ ออนเจ ตรงนี้คือเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ วัสซอย มาจากโอดานะคะ แปลว่ามา ซึ่งก็มาเป็นอดีตแล้วเนาะ ฮันกุเก ออนเจวัสซอย มาที่เกาหลีเมื่อไหร่นั่นเองค่ะ นาเลยตอบว่า อียอนชอนจึมวัสซอย อียอนชอนนะคะ ตรงนี้ชอนตรงนี้แปลว่าก่อนนะคะ อียอนตรงนี้สองปีนั่นเองค่ะ อียอนจอน สองปีก่อนเนี่ย จึมตรงนี้คือประมาณ 이 년 전쯤 ก็คือประมาณสองปีก่อนเนี่ยนะ 왔어요 มานั่นเองนะคะ มาประมาณสองปีก่อน สองปีที่แล้วนั่นเองค่ะอ่ะ ต่อไปนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง โคงฮังนะคะ ตรงนี้พายเปลี่ยนนิดนึงนะ โคงฮังนะคะ อ่ะบอกว่าโคงฮังอีฮันชีสามสิบบุญจึมโทชักเขวอ่ะตรงนี้พายคือใช้ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงอ่ะเขาบอกว่าโคงฮังโคงฮังนะคะ คือสนามบิน ฮันชีสามสิบบุญนะคะ ก็คือบ่ายโมงสามสิบนาที บ่ายโมงสามสิบนาที จึมตรงนี้คือประมาณนะคะ ประมาณ แล้วก็โทชักคาดา ตรงนี้โทชักเคลเนาะ มาจากโทชักคาดา โทชักคาดา ที่แปลว่าถึงนั่นเองค่ะ อ่า เขาบอกว่าคงฮังงี้ฮันชีสามสิบบุญจึมโทชักเขวเขาเนี่ยนะถึงที่สนามบินเนี่ยนะ กี่โมงเอ่ย ประมาณบ่ายโมงครึ่งนั่นเองนะคะ ก็ใช้แบบนี้ได้เลย ก็คือ ก็ไม่ได้ถึงประมาณแบบบ่ายโมงครึ่งแบบเป๊ะๆแต่ถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งนั่นเองค่ะ ก็เลยใช้จึมเข้ามา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เรื่องจึมในวันนี้ มันไม่ค่อยยากนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็สับสนเกี่ยวกับการเอาจึมมาค่ะ เข้าไปวางเนาะ วันนี้ก็น่าจะไขข้อข้องใจของใครได้หลายๆคนแล้วนะคะ ก็ง่ายๆเลย เอาคำนามวางไว้ข้างหน้า แล้วก็ใส่จึมติดเข้าไปคำนามคำนั้นค่ะ ก็จะแปลว่าประมาณเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนั่นเองนะคะ ก็ทางนั้นก็วันนี้พายก็สอนถึงเท่านี้นะคะ หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยทุกคนจะได้ความรู้กันไปเนาะ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ คือคลิปนี้พายเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะค่ะ แล้วก็ต้องอมอมลูกอมตลอดเลยนะคะ ก็ขออภัยด้วยถ้ามันพูดไม่ชัดหรืออะไรอย่างนี้นะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ